หลังหมดสัญญากับวิกหมอชิตและเป็นนักแสดงอิสระมาพักใหญ่แล้วนะคะ ล่าสุดสาวเชียร์ ฑิฆัมพรก็เผยว่ากำลังจะมีงานละครใหม่ถึง 2 เรื่อง 2 ช่อง แถมคุยฟุ้งว่ามีหลายช่องหลายสังกัดชวนไปเซ็นสัญญาด้วย แต่เจ้าตัวก็ยังแฮปปี้กับการเป็นนักแสดงอิสระแบบนี้ไปก่อนค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีเลยเพราะว่าเหมือนเราเพิ่งจะก้าวมาอยู่ในจุดนี้แล้วก็ชัดเจนแล้วในการร่วมงานกับที่ต่างๆอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าเรื่องของ การถึงจะขนาดไปเซ็นสัญญาอะไรแบบนี้ยังไม่ได้คุยอะไรกับใครเป็นพิเศษค่ะ
เช่นเดียวกับหนุ่มกันต์ กันตถาวรค่ะ ที่หมดสัญญากับโพลีพลัสไปตั้งแต่ต้นปี ก็ยังคงเป็นนักแสดงอิสระเรื่อยมาค่ะ และเพราะในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาต้องทำงานหนักชนิด 7 วันต่อสัปดาห์ จากนี้ไปเจ้าตัวก็เลยขอรับละครแค่ทีละเรื่อง เพราะอยากมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นค่ะ
จริงๆแล้วทำงานหนักมันก็เลยแบบรู้สึกว่าเป็นหวัดบ่อยภูมิแพ้ขึ้น แล้วก็เล่นเล่นแอคชั่นด้วยเพราะฉะนั้นไหล่หลุดเข่าแตกข้อศอกเลือดออกอะไรเงี้ยครับมันจะทั่วตัวจนประกันจะด่าหมดแล้วเพราะว่าทำประกันไว้เงี้ยครับแต่ปีหน้าก็โอเคแล้วค่อยๆทยอยให้ร่างกายมันสมบุกสมบันน้อยลง
ส่วนเรื่องหัวใจที่พักหลังหนุ่มกันขยันโพสต์รูปคู่กับสาวพลอยโชว์ความหวานกันมากขึ้น แต่กลับถูกแฟนสาวสั่งเบรกซะงั้นค่ะ เพราะไม่อยากให้กระทบกับหน้าที่การงานของเธอนั่นเองค่ะ
แต่ยังไม่ขอพูดอะไรมาก เพราะอยากรอให้ทุกอย่างชัวร์และลงตัวกว่านี้ก่อนค่ะ